สวัสดีครับผวาหน้ากล้องวันนี้นะครับท๊อฟฟี่อยู่ที่วัดสตือเจดีย์งามนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับผมวันนี้เป็นวันพระนะครับเป็นวันที่ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับในการ มาสวดถอนนะครับทำพิธีสวดถอนเมรุหลังเก่าตาม EP ที่ 40 นะครับผมของ The Ghost Secret นะครับวันนี้พระอาจารย์หมูนะครับก็นิมนต์พระนะครับเป็นเถระอาจารย์จาก 20 วัดนะครับผม เป็นเจ้าอาวาสทั้งนั้นเลยแล้วก็มีเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ นะครับคือการสวดถอนเนี่ย จะต้องมีการสวดถอนทั้งหมด4มุมเมรุนะครับก็คือ ทุกด้านเลยนะครับผมแล้วก็ ด้านบนเมรุก็ต้องมีพระไปสวดถอนด้วยนะครับล้อมสายสิญจน์แล้วก็สวดถอนเพื่อจะทุบ เพื่อที่จะสร้างใหม่นั่นแหละนะฮะตาม EP 40 ถ้าใครได้ดูหรือถ้าใครจำไม่ได้นะครับย้อนกลับไปดูได้ใน The Ghost Secret EP 40 ว่าทำไมเราต้องรื้อเมรุหลังนี้เพราะว่าเป็นเมรุอาถรรพ์นะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศการ สวดถอนแล้วก็อาจารย์โอเล่เนี่ยจะขึ้นเห็นได้ข่าวมาว่ามีรถเครนนะครับมาจอดรอแล้วก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์โอเล่เนี่ยขึ้นไปบนเครนแล้วก็ไปทุบที่ยอดปล่องเมรุเป็นเหมือนกับว่าคนทุบคนแรกเป็นปฐมฤกษ์นะครับในการรื้อถอนเมรุครั้งนี้เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ โอ้ย <laughs> เบรกกระทันหัน โอเคครับนี่น่าจะเป็นรถเครนที่มารื้อถอนเมรุในครั้งนี้นะครับ
ขอไหว้ขอกราบคุณพระศรีทศมงคล อีกพระศรีเพชรรู้กัน คุณครูดาบทนักพจน์นักศิษย์วิทยาธร อีกทั้งแม่คงคาแม่ธรณีแม่พระเพิงแม่พระพายที่เคารพแม่พระโพธิ์ศพผู้เป็นเจ้ากวาพระอินทร์สวน
พวกญาติโยมลูกศิษย์ ใครมาทำบุญหรือว่า เตรียมมาไว้ให้600แล้วก็พอคุณแม่เสร็จแล้วก็ บวงสรวงเสร็จก็เดี๋ยวอาจารย์โอเล่ถือว่าไงท๊อฟฟี่แล้วก็รออยู่บนศาลาเดี๋ยวให้ญาติโยมเขาตั้งแถว อุ้มพระทองคำขึ้นศาลาเราไม่ต้อง ต่อแถวส่งกันมาเรื่อยๆเขาจะออก เอาบุญร่วมกัน นะไปนู่นเลย จับสายสิญจน์นะครับจับสายสิญจน์
พี่ท็อปไม่
จับสาย
ท็อปซูมเอาวิดีโอให้ช็อตหนึ่งดิ ตอนขึ้นไปถึงข้างบนอ่ะซูมวิดีโอให้ช็อตหนึ่ง setting น่าจะไม่ต่างกัน GP10 ปะ
ไม่รู้อ่ะ
ได้เอาไปเลยยิงให้หน่อย
เอาแบบซูมนะ
ใช่ซูมให้หน่อย เดี๋ยวรอตอนทุบอ่ะ กล้องตัวนี้ไปไม่ได้แล้วเดี๋ยว
ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ พิธีการถอนเมรุหลังเก่านะครับแล้วก็ ทุบนะครับโดยอาจารย์โอเล่เป็นประธานในการทุบนะครับหรือเมรุหลังเก่านะครับสร้างใหม่เพื่อที่จะคลายอาถรรพ์นะครับตาม EP ที่40และสิ่งที่อยู่ในมือผมนี่ก็คือทันทานค้อนเทพเจ้าธอร์หรือเปล่าไม่ใช่เป็นค้อนที่อาจารย์โอเล่นะครับ ทำพิธีทุบนะครับเมรุนะฮะบนยอด ปล่องนะครับโอ้โหขนลุกขนพองมากจริงๆแล้วผมเนี่ยและพี่ส้ม ก็จะต้องถูก หน้าที่ให้ทุบทุกคนนะครับ ที่เขาวางเอาไว้นะฮะให้ขึ้นเครนทุกคนแล้วก็ต้องทุบทุกคนแต่ด้วยความสัตย์จริงบอกแบบไม่อายว่าผมไม่กล้า เลยครับไม่กล้าแตะต้องเลยฮะให้อาจารย์โอเล่คนเดียวเลยครับอาจารย์โอเล่ก็ทุบแทนทุกคนเลยค้อนแต่ละคนก็มีประจำกายแต่อาจารย์หยิบไปทุบให้หมดเลยแล้วก็ ส่งมอบมาให้เขาบอกว่าเอาไปเก็บไว้ที่บ้าน สิ่งนี้นะครับ ตามความเชื่อก็คือสามารถการพูดผีวิญญาณได้เพราะว่า เป็นค้อนที่ใช้ทุบเมรุเลยนะฮะก็มีการ กำกับ คาถาอาคมอะไรก็ไว้ก็คือตามความเชื่อโบราณนะครับผมเป็นค้อนที่ใช้ทุบเมรุก็มีเอาไว้ก็เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งใช้กันผีกันปีศาจกันสิ่งไม่ดีเข้าบ้านได้นะ วันนี้ผวาหน้ากล้องไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ EP ต่อๆไปนะครับกับท๊อฟฟี่ในช่อง Toffy Jully นะฮะมีอะไรมันๆดีๆเดี๋ยวเก็บมาฝากกันเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นผวาพาเฮงผวาพาเที่ยวผวาหน้ากล้องหรือผวาศาตร์ซึ่งตอนนี้ห่างหายไปนานพอสมควรนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านก็เลยไม่ได้จัดรายการเลยนะครับก็เก็บเป็นบรรยากาศ ไปฝากเป็นคลิปวิดีโอดีกว่านะครับผมแทนผวาศาตร์ที่เป็นเรื่องเล่านะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ